ชื่อก้อย ที่เป็นหัวหน้ายามผู้หญิงชื่อก้อยที่เป็นหัวหน้ายาม โอ้ยอยากให้ทุกคนได้ฟังเรื่องนี้ ก้อยเป็นเจ็ดโรค เป็นจนแขนขาเดินไม่ได้อ้อยแบบ แบบหมดแรงไปเลยทุกคนฟังนะมาฟังภาวะกระทุ้งพิษกระทุ้งโรค ไปหาหมอทุกคน คือหมดหมดแล้วไม่มีเรี่ยวไม่มีแรงเลยนะคะ ปรากฏว่าไปหาหมอ หมอบอกว่า ก้อนเจอก้อนนะคะใหญ่มากใหญ่สุดๆนะคะไปเบียดอยู่ตรงในมดลูกแล้วมีอยู่สามก้อนหรือเท่าไหร่ก้อนนะคะปวดมากแล้วเป็นประจำเดือนทุกครั้งต้องแบบทรมานเดินไม่ได้เลยจนในที่สุดนางอ่ะเดินไม่ได้เลยนะคะ พอหามกันไปหาหมอปรากฏว่านางอยากผ่ามากบอกหมอว่าผ่าให้หนูเถอะหมอบอกผ่าไม่ได้เพราะตอนนี้เธอมีทั้งหมดเจ็ดโรค เธอมีเจ็ดโรค งงโรคอะไรบ้าง อยู่ๆเป็นภาวะเลือดจาง เป็นภาวะเลือดจางเป็นโรคโอ้โหใช่ค่ะเนาะครูอ้อยเนาะชื่อก้อยเป็นอ่าหัวหน้ายามอ่ะทุกคนเป็นผู้หญิง แล้วก็เป็นโรคเลือดเป็นอ่าแพ้ภูมิตัวเองเป็นโอ้โหเจ็ดโรคอ่ะทุกคนเจ็ดโรคจนนางต้องบอกสามีว่าเลิกกับฉันเถอะเพราะฉันน่ะ แบบแบบเหมือนแบบสามีอ่ะควรจะไปได้เจอผู้หญิงที่ดีๆเพราะฉันตอนนี้ขนาดตัวฉันเองยังช่วยเหลือตัวเองไม่ได้คือแบบโหยนางใจใจเหล็กมากอ่ะแบบสุดๆอ่ะนะคะ จนในที่สุดอ่ะทุกคน นางไม่สามารถผ่าตัดได้ไงหมอก็บอกว่ารักษาตามอาการแล้วเอายาไปกินไม่ดีขึ้นเลยทำงานไม่ได้ทุกคนไม่มีงานทำงานไม่ได้เลยนะคะทำงานไม่ได้ปวดทุกอย่างก็คือนอนเป็นผักแล้ว จนในที่สุดนางก็ได้ไปเจอชา ตัวนี้ ตัวเดิม แล้วด้วยความที่ทุกคนเข้าใจเนาะ นางก็ตามครูมาตลอดในช่องทาง TikTok นางเพิ่งรู้ว่าครูเป็นเจ้าของแบรนด์ชาตัวนี้นะคะ นางก็เชื่อมั่นเลยเชื่อมั่นเลยว่าเฮ้ยโอ้โหครูเขาเอามาให้ความรู้เขานู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยก็เกิดความเชื่อ ก็ซื้อไปกิน ทุกคนคะ กินต่อเนื่องกิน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 มันขับก้อนออกมาบรึมทึมเลยค่ะไหลปรุดออกมานะคะอันนี้เป็นคำเล่าจากนางเนาะมันก็มีก้อนๆไหลออกมาค่ะเป็นก้อนเลยนะคะเป็นก้อนนั่นแหละก้อนเลือดอะไรเงี้ยใครกินข้าวต้องขออภัย ปรากฏว่า นางก็อุ้ยแบบมีพลังมีมีมีจิตกระจิตกระใจดีอ่ะที่แบบว่าเฮ้ย ทำไมมันขับอันนี้ออกทำไมมันมันเบาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อ่าอะไรนะยืนยันค่ะน้องก้อยถ่ายรูปให้ดูด้วยอ้าวเหรอหนึ่งนี่ทุกคนเขามายืนยันแล้วนะคะว่าก้อยถ่ายรูปให้ดูด้วย ทุกคนจนถึงวันนี้ สรุป ปรากฏว่าตอนนี้ นางไม่หาหมอนางเดินได้ปกตินางไปทำงานได้นางรักมากนางออกมาไลฟ์ได้สองสามไลฟ์แล้วค่ะทุกคนเป็นไงคะ เราบอกแล้วว่าเราไม่ได้รักษา เราไม่ใช่ยารักษา แต่เราอะค่ะกินเข้าไปเพื่อดูแลสุขภาพ